สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้เฮ็ดหยังล่ะมื้อนี้
พะโล้ค่ะ
พะโล้ไข่พะโล้
ไข่พะโล้นะคะ
โอ้เฮ็ดจังไดวะนี่
เนี่ยนะคะ ตั้งหม้อ
ตั้งหม้อ
ติดไฟ
ติดไฟตั้งหม้อ
จ้า
อืม เอาน้ำหยังใส่ล่ะบัดนี้
น้ำมันค่ะ
โอ้น้ำมัน
น้ำมันใส่ก้อนน้อยนึง
โอ้น้ำมันใส่ก่อน
น้ำมันน้อยนึงนะคะไม่ต้อง
เอาน้ำมันหน่อยหนึง
แล้วก็เจียวกระเทียมได้ค่ะ
ครับ
กระเทียมกระเทียมค่ะ
กระเทียม
เทียมลงไปก่อนเลยค่ะ
ปั้นมาบ่คือจังไดนี่
ตำมา
ตำ
ตำเอา
โอเคโอเคครับ
กระเทียมตำนะคะ
อ่ากระเทียม ใส่กระเทียม
เทียมไปน้อยนึง
อืม น้ำมันใส่กระเทียมใส่
เจียวกระเทียมน้อยนึง
ผัดบ่
กระเทียมเหรอค่ะ
เอาผัดกระเทียมเนาะ
เจียวเจียวอ่ะมันหอม
กระเทียมเจียวให้มันหอมไข่พะโล้
ไข่พะโล้นะคะทำไข่พะโล้วันนี้
วันนี้คุณแม่ศิลปินมักม่วน
ทำไข่พะโล้ค่ะ
ต้มไข่พะโล้
ตามด้วย ผงพะโล้หน่อยนึง
อ้าว
ผงพะโล้
ตามด้วยผงพะโล้ใส่ไปซองหนึ่งเลย
ผงพะโล้ เออใส่เลย
ไข่จักหน่วยนี่ใส่ซองหนึ่งนี่
ไข่อันเครื่องโหลเอ้ยเก็บเก็บโหลหมดละค่ะ
เก็บเก็บรู้
จ้า
<laughs> เกือบถาด
เก็บถาด
ถาดหนึ่งก็มีสามสิบ
สามสิบ หมูหมูสามชั้น
<laughs> เกือบสามสิบ หมูสามชั้นใส่ลงไป
ลงไปเลยนะคะ
ผัดต่อ
ไปเลยค่ะต่อนะคะ
เนาะ
เกลือใส่หน่อยนึงค่ะ
เกลือใส่อีกหน่อยนึง
เกลือใส่หน่อยนึงนะคะ
ทีนี้ก็ทำพิธีผัด <laughs> คุณแม่ศิลปินมักม่วน
ทำพิธีผัดก่อนนะคะ
มื้อนี้
นี่พะโล้ค่ะ
ต้มไข่พะโล้กินว่าซั่น
ไข่พะโล้
เบิ่งเด้อบัดนี้
มึงเยอะค่ะ
ไข่พะโล้คุณแม่ศิลปินมักม่วนเนี่ย
น้ำปลา
ใส่น้ำปลา
น้ำปลาหน่อยนึงนะคะ ซีอิ๊วดำ
ซีอิ๊วดำโอ้
หน่อยนึงค่ะ
เนาะ ใส่ลงไป ตามขั้นตอนเนาะครับ
จ้า
ผิดขั้นตอนบ่ได้บ่บ่แซ่บเด้ซอสอ่า
ซอส ซอส ใส่ลงไปเลยนะคะ
ใส่ซอสลงไปอีกโอ้ใส่หลายอย่างเนาะคุณแม่เนาะ
เคี่ยวไปเรื่อยๆหลายอย่างมันนี่
<laughs> บ่ใส่หลายอย่างก็บ่แซ่บ
บ่แซ่บค่ะ
<laughs> ได้ข่าวว่า
มันจะเป็นของอื่น
เด็กเล็กเด็กน้อยติดอกติดใจไข่พะโล้คุณแม่
ใส่แม่นค่ะ เจียวให้หอมก่อนนะคะ
<laughs> อันนี้ซอสเนาะ
เกลือใส่มากมากหน่อยนะคะ
โอ้ใส่ซอสหลายเนาะ
ใส่หลายค่ะ
ครับ
แป๊บนึงค่ะ
อ่าทีนี้ก็รอแป๊บหนึ่ง
รอแป๊บนึงนะคะ
แป๊บหนึ่งนี่โดนปันไหน
เริ่มเติมคุณละค่ะ
ว่า
เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ
<laughs> โอ้ใส่เวลาอีกตัวนี้
ใส่เวลาค่ะ
พัดไปเรื่อยๆเนาะครับคุณแม่เนาะ
แป๊บนึงค่ะแป๊บนึง
ครับ ไปแล้วคุณแม่
น้ำสะอาดกัน นี่มันน้ำอะไร
วันไหนไม่ได้ออกนอกบ้าน คุณแม่ก็ทำกับข้าว
ทำกับข้าว ทำอย่างนี้แหละค่ะ
เออ
วันนี้ไม่ออกนอกบ้านนะคะวันไหนออกนอกบ้านไม่ทำค่ะ
วันไหนออกนอกบ้านนี่ก็โอ้
ไม่ทำ จวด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 เลย แล้วไข่ลงนะคะ
เอาเอาไข่ลงเลยบ่
เสร็จแล้วไข่ลงค่ะ
เอาคือว่าเอาใส่น้ำคุณแม่
โมค่ะใส่ไข่ก่อน
โอ้ใส่ไข่ก่อนมาครับ
นี่ค่ะ
โอ้เทเลยไปเลยบ่
เรียบเลยค่ะ
บุ่ม
บึ้มเลยอ่ะ
ไข่ต้ม
โอ้ไข่ต้ม
แกะเปลือกเตรียมไว้
ใช่แล้ว
ตอนนี้เอาไข่ใส่แล้วบัดนี้
ใช่ใช่
ผัดต่อ
ค่ะ
บ้านเฮาก็ว่าขัวบ่
มาทำขวดแหละ
โอ้ย
อันตามให้น้ำนะคะ
ตามด้วยน้ำ อ่า
น้ำ
น้ำสะอาดนี่แหละเนาะ
สะอาดนะคะ
ธรรมดานี่แหละ
แม่นค่ะ
อืม
น้ำน้ำสะอาด
เออ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเอา
แล้วก็
มัน เต้าหู้ป่ะนี่
เต้าหู้เต้าหู้ทอดทอดไว้แล้ว
โอ้เต้าหู้เต้าหู้ทอดโอ้ทอดทอดเสร็จ
จ้า ทอดเสร็จ
โอ้ทอดให้มันสุกก่อนเต้าหู้ลง
ลง ใช่แล้ว ลง
อืม
เลือดหมู
เลือดหมู
ลง
ลงอีกโอ้
เยอะแยะเลย
เยอะแยะเลยเนาะ
จ้า แล้วก็
แล้วก็ ปรุงรส อ๋อเพิ่งปรุงแล้ว
ไม่ไม่ปรุงรสไม่ต้องปรุงค่ะเพราะว่าใส่น้ำตาลเลย
โอ้ครับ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 
จ้า ทีนี้ปิดฝา
ปิดฝา
อีกสิบนาที
อีกสิบนาทีแล้ว
เจอกัน นะคะ
ครับครับครับ
ค่ะปิดฝานะคะ
ปิดฝา รออีกสิบนาทีมาเจอกันเนาะครับเนาะ อ่าคุณแม่
อืม
มันสิสิบนาทีแล้ววะ
เดือดแล้วนะคะ สิบนาทีแล้วค่ะเดือดมากเลยนะคะ
สิบนาทีแล้ว โอ้
มากเลย น้ำตาลใส่หนึ่งหน่อยนึงนะคะเป็นพะโล้ค่ะ
เป็นพะโล้แล้ววะนี่ โอ้ใส่น้ำตาลดีป่ะ
น้ำตาลค่ะ
น้ำตาล
ตาลหน่อยนึงนะ
พะโล้มันต้องหวานเนาะ
ต้องหวานหน่อยนึง
อืมแม่น
เดือดมากเลยค่ะรอแป๊บเดียวค่ะ
คุณแม่ศิลปินมักม่วน
เดือดแล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามให้แม่นะคะ
ฝากกดแชร์กด
ติดตามให้ด้วยค่ะ
ไลค์กดติดตามด้วยนะคุณแม่คุณว่า
น้องคนที่แสบมาดูเลยมั้ง
คนติดตามกันโอ้ยหน่อย
คนติดตามกับโบม
แต่ น่าสงสาร
ี อืมกดติดตามให้แม่ด้วยนะคะ
เปิดคลิปขึ้นมามันก็ยึดใต้คลิปนั่นละตัวสีแดงๆเขียนคำว่าติดตามน่ะนะ
เดือดแล้วนะ ติดตาม
กดปั๊บมันก็ที่บอกว่ามัน
เดือดมากนะคะ กดปั๊บกด
กด
ติดตามแล้วค่ะ
กดปั๊บสีมันก็สีเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีธรรมดาเนาะครับเนาะ
เดือดแล้วนะคะ อืม
มันก็สิบอกว่าติดตามแล้ว บางทีเราพี่น้องโอ้ย
น่าทานมากเลยนะคะ
เป็นแต่กินตลอดเนาะ
แม่นค่ะพะโล้
อุ้ยเอาสักไข่ไปใส่เบิดเลยพี่
เดี๋ยวแม่ นี่แหละไข่อยู่นี่ค่ะ
โอ้ไข่อยู่ข้างหลังเนาะ
อยู่ทางล่างเต้าหู้
โอ้
อืมเยี่ยมจริงๆเลย
เป็นไง
แซ่บหลายเด้อค่ะ
แซ่บไหม
แซ่บแซ่บค่ะ แซ่บอีหลี
เป็นอะไร
เสร็จค่ะ
เสร็จ โอ้ครับครับครับเฮ็ดง่ายๆเนาะบ่ยากเนาะ
ค่ะ เฮ็ดง่ายๆไม่ต้องยากค่ะเอาแบบง่ายๆ
ครับครับโอเคครับ เสร็จแล้วก็สิ
ค่ะ
ลาพี่น้องเอฟ
ลาพี่น้องเลย
ซี ได้บัดนี้
ค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณแม่ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ